เอาเลยครับทุกคนวันนี้อยู่ใต้แกนโลกอีกแล้วนะครับ มาครับมาตกปลา secret กัน เจ้าปลาลาวาครับ Magma Dragon น่ะ เจ้า Magma Leviathan น่ะจะได้หรือเปล่ามาดูกัน ตอนนี้ผมได้ใช้โทเทมออโรรานะครับ นี่ น่าจะตกได้ เขย่าเขย่าไป แล้วก็ผมเอ่ออัปเดตด้วยนะครับ ผมไปอัปเดตเบ็ดมา ได้ไหมอ๋อยังไม่ได้ลบสามสิบห้าไม่ใช่ ผมไปอัปเกรดแบบมา อ๋อพูดไม่ใช่แล้ว sorry ครับ ผมไป enchant เบ็ดมาเป็นนี่ครับผม steady เนี่ย steady ก็คือมันจะทำให้เบ็ดเนี่ย ตกง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตกปลาขึ้นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม คือถ้าเราไม่ใช้เนี่ยมันจะตกยากมากเลยนะ คือมันแบบลบลบเก้าสิบอะโคตรยาก ถ้าเราใช้เอ่อ steady เนี่ย มันจะลบเหลือประมาณสักห้าสิบนะครับ ประมาณนั้น โอเค ตกต่อไป คือผมตกได้แล้วแหละ แต่ว่าดึงเบ็ดไม่ขึ้นครับ เสียดายมาก คือแบบผมอารมณ์เสียมาก ตอนนั้นคือเราตกได้แล้วเว้ย คือเข้าใจ feel เข้าใจอารมณ์แบบคนตกได้ไหม ตกได้แล้วแต่ดึงเบ็ดไม่ขึ้นน่ะ คือแบบโอ้โห มันเป็นอะไรที่โคตรน่าหงุดหงิดมากเลยครับ ผมรู้สึกหงุดหงิดมากตอนนั้น มันดึงไม่ขึ้นฮะ อะไรมันจะหนักขนาดนั้น เจ้าปลามังกร มังกรแมกมา ได้ไหม ยังไม่ได้ครับ โอ้แล้วไปออกตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไปไปไม่ต้องกินเบ็ดไม่เอา โอ้ มาแล้วปลาช่อนลาวา มาเลยครับ โอ้กว่าจะมานะ โอ้ลบหกสิบห้าครับ ผมนึกว่าจะลบห้าสิบตอนแรกหกสิบห้าว่ะ มาหกสิบห้าก็เอา มาเถอะ มาเถอะ เนี่ยผมบอกได้ไหมมันดิ้น มันดิ้น มันดิ้น มันสู้เบ็ด มันสู้เบ็ดครับ มันสู้เบ็ด แล้วไง คิดว่าแน่นักเหรอ คิดว่าแน่มาแต่ไหนอะเป็นใครฮะ เองเองคิดว่าเองเป็นใคร จะมาสู้กับนักตกปลาตำนานอย่างฉันได้ ฉันเนี่ย พี เจ นะเว้ย พี เจ นักตกปลาตำนานนะ โกฟิชชงฟิชชี่อะฉันตกได้หมดทุกตัวแล้ว อย่างแกอะไม่ทนามือฉันหรอก กินเบ็ดกูได้แล้ว มาเลยครับ cutscene มาแล้ว โอ้ my god เท่มากอะโอ้ มันเวียน มันเวียนตัวผม มันขึ้นมาคำราม ขึ้นมาแล้ว โอ้ ได้เลยครับ ไหน อ้าว ทำไมไม่ขึ้น เกิดอะไรขึ้น ได้แล้วใช่ไหม นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ เราได้ไอ้ <laughs> เป็นไง เราได้สีไม่ธรรมดา เราได้แบบใหม่ นี่ครับ ติดสถานะสวรรค์ด้วย โว้วสวยมาก โอ้โอเค คุ้มค่าหน่อยครับ นี่นะฮะ ไม่ต้องใช้ boost เซิร์ฟนะ ไม่ต้องใช้ lucky boost เซิร์ฟครับผม คุณสามารถตกได้แค่ต้องมีโทเทมเท่านั้น ไปไปเดี๋ยวเราไปเช็คราคาดีกว่าเท่าไหร่ ทุกคนครับ คิดว่าเจ้า Magma Leviathan ร่างสวรรค์เนี่ย จะราคาเท่าไหร่ครับ ลองทายดู ผมว่าน่าจะไม่เกินสองหมื่นแล้วมั้ง โอเค บอกราคามาเท่าไหร่ครับสิ่งนี้ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอ้โหแสนห้าหมื่นครับ เยอะอยู่นะทำไปเล่นไป ไม่ธรรมดาครับ โอ้ แสงจ้ามาก ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมกันอย่าลืมกดไลค์ด้วย เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกัน